แพะ แพะแพะ แกะ
โอ้โห คุณพ่อครับ แพะป้าแกะพูดอย่างนี้นะครับ
แพะ แกะ แพะแกะแพะ ให้จบก่อนให้จบก่อนแพะแกะแพะ เอ้าแพะแกะแพะ แพะแพะแกะแกะ เฮ้ย มันไม่มันด้วยอะไรเรา
วัว วัวไม่ต้องเอามาดูว่ามีสติไหม แพะ แพะ แพะแกะแพะ แพะแพะแกะแกะ แพะแกะแพะแกะแกะแพะแพะแกะแพะ เว้นวรรคหนึ่งที่
วัว วันนี้รื่นเริงสำราญสันละอุรา พวกเราแรงงาน ในรักแรง เราร้องเรา
สวย
รักแรงสบายใจจันแจ่มพักแรง
คุณแม่ทางนี้ต้องว่า
พักแรงสุขสันต์ละอุรา วันนี้รื่นเริง
วัว
สำราญสุขสันต์ละอุรา พวกเราแรงงาน มาอยู่ในรักแรง เราร้องเรารำ ยังรักแรงสบายใจจันแจ่มพักแรงสุขสันต์ละอุรา
สวย
สุขสันต์
ทำไมอ่ะ
กลุ่มหนึ่ง กลุ่มหนึ่ง คนน้อยนะ
ทำไม
แต่ทำเนียนเหมือนคนเยอะครับ เสียงดังไว้ก่อนเลย
ดังที่ไหนดังแค่นี้เหรอ
ฮะ
กลุ่มที่ดังที่สุดคือกลุ่มสอง
ไหนดูสิ
กลุ่มสอง เห็นไหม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 
กลุ่มสอง
โอ้ย กุมารทองอาจจะเยอะหน่อยแต่เสียงดังนะ
ทำไม
ตั้งสมาธิดิกลุ่มหนึ่งเตรียมตัวไป
หัวละ
ตบหัวไหล่เข่าตบเอาหนึ่งสองสาม
วันนี้รื่นเริงสำราญสุขสันต์ละอุรา
ไปเลย
พวกเราแรงงาน มาอยู่ในรักแรง
ปั๊บ
เราร้องเรารำยังมารักแรงสบายใจจันแจ่มพักแรงสุขสันต์ละอุราพักแรงสุขสันต์ละอุรา
ปั๊บ
วันนี้รื่นเริงสำราญสุขสันต์ละอุรา
เยี่ยม
พวกเราแรงงาน
เอาไปเอาไป
มาอยู่ในรักแรง
เออ
เราร้องเรารำยังมารักแรง
เอา ปั๊บเยี่ยม ไปแล้ว เยี่ยม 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 สองเยี่ยมว่า ปั๊บหนึ่งสองสาม
พักแรงสุขสันต์อุราพักแรงสุขสันต์อุรา วันนี้เธอสำราญสุขสันต์อุรา พวกเราได้มา อยู่ในพักแรง เรามองเรา ยามมาพักแรงสบายใจคือกันแต่พักแรงสุขสันต์อุราพักแรงสุขสันต์อุรา วันนี้เธอสำราญสุขสันต์อุรา พวกเราได้มา อยู่ในพักแรง เราร้องเรารำยามมาพักแรงสบายใจคือกันแต่พักแรงสุขสันต์อุราพักแรงสุขสันต์อุรา
นับสอง
เออ
เก็บความว่องไวนะ
เดี๋ยวมันมีจ้าจ๋ากับจ๋าจ้านะ
ทีนี้พอบอกว่านับสามทุกคนปล่อยมือแล้ววิ่งสลับเก้าอี้ห้ามนั่งซ้ำไม่เลยใครช้าที่สุดมีรางวัลให้
ครับภาษาคนในนำเสนอคำว่าสวยครับท่าน
การวิ่งจากฝั่งนี้ไปตั้งฝั่งโน้น
ห้ามสลับเฮ้ยแค่นี้พอ
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อย่าดิ้นเปล่า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันต้องไปไกลๆหน่อย
กรรมการจะจับตาดู
เที่ยวคล่องว่องไว
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นประกาศด้วยความห่วงใยว่า
ว่า
อย่าวิ่งทับกุมารทองเขาแล้วกันหรือคุณพ่ออย่าทำกุมารทองผมหล่นกันแล้ว จ้าจ๋า
นับหนึ่ง
จ้าจ๋า
นับสอง
จ๋าจ้า
นับสาม
จ๋า
ใครช้าสุดสวยใครช้าสุดสวยช้าสุดใครช้าสุด
ใครช้าสุด
ไป
เสียงเพลงขึ้นปั๊บสิ่งไม่ต้องอายใครนะลูก
อ่า
สเต็ปเต้นของตัวเองเลย
อ่า
พร้อม
อ่า
ข้างในตบมือเป็นจังหวะเป็นแรงใจแรงเชียร์ด้วยพร้อม3 4
เราสายยุควันตาน้องเลยพี่มา ต่อไป แผนไว้นะอย่าให้ดูนะเดี๋ยวคุณมาทองอยู่ไหนเนี่ยสังเกตมาทองนะนับหนึ่ง
ซ้ายบ้างขวาบ้าง
นับสอง นับสาม เอาไปเอาไปเอาไป
คุณแม่รู้ตัวไหมครับว่า คุณแม่หาเก้าอี้ไม่เจอ คุณแม่เต้นได้ไหมครับ เอาถูกแย่หมดงั้นคุณแม่รับรางวัลไปนะครับ
ครับ
พอเพลงขึ้นปั๊บจังหวะดนตรีแล้วหน้าขึ้นคุณแม่เต็มที่ครับไม่ต้องอายใครนะครับพร้อมอาจารย์ด้วยนะครับพร้อม
เ
3
เวลาเย็นเย็น เป่าเสือมาเสือเล่น เป่าเสือมาเสือเล่นลมพัดเย็นเย็น เอาเจ้านกน้อยลอยบินสู่เวหา เจ้าชลาเล่นลมชมวิ บินละบินละชลาชลาเล่นลมบินลอยบินลอยบินละชลาชลาเล่นลมบินลอยบินลอย เอาเจ้านกน้อยลอยบินละสู่เวหา เจ้าชลาเล่นลมชม
ยังอยู่ทางนี้
ดูมือ บินละบินละชลาชลาเล่นลมบินลอยบินลอยบินลาชลาเล่นลมบินลอยบินลอยเอาเจ้านกน้อยลอยบินละสู่เวหา เจ้าชลาเล่นลมชมวิ บินละบินละชลาชลาเล่นลมบินลอยบินลอยบินละชลาชลาเล่นลม เฮ้เฮ้เอาเจ้านกน้อยลอยบินละสู่เวหา เจ้าชลาเล่นลมชมวิ บินละบินละลาลาเล่นลม
ซ้ายตรงไหนลูก
โอ้โหไม่รู้ขวาหรือซ้ายเลยเนี่ยไอ้นี่เนี่ย
ทีนี้เสียงกลองดังเสียงเพลงขึ้นนะครับ เราจะเดินเป็นวงกลม คนต้องขยับเท้าขยับมือชูไม้ชูมือนะครับใครเดินก็เดินกลมๆนะครับ
ครับเออตามองตาสายตาก็ต้องมองกันรู้สึกเสียวซ่าหัวใจแต่ว่ารักฉันก็ไม่รักแต่ว่าลงฉันก็ไม่ลงฉันอยากทนพบเธอไม่ได้ เธอจะงามวิไล เธอจะงามวิไลเธอต่อไปเธออยู่นาเธอต่อไปเธออยู่นา
ลอยเรือไปตามท่าเห็นน้อยปูปลาแหวกว่ายเวียนวนลอยเรือไปตามท่าเห็นน้อยปูปลาแหวกว่ายเวียนวนลอยเรือไปตั้งหลายคนลอยเรือไปตั้งหลายคน
เห็นคนเจ็ดคนจับกลุ่มคุยกันคุยกันคุยกันเจ็ดคนเจ็ดคนเจ็ดคนนั่งลงนั่งลงนั่งลงเจ็ดคนเจ็ดคนเจ็ดคนนั่งลงนั่งลงนั่งลงเจ็ดคนเจ็ดคนเจ็ดคนนั่งลงใครเกิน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  และเกินเราผักคอกนะ ผักจนเกินของเราใช่ไหม และ
พี่ไม่มีปริญญา มาปลามองหน้าทำเมื่อ ยืนได้ยืนตาย คนไล่เงิน เดินอย่างต้องนั้นน้องต่อประตู
แหวกว่ายเวียนวนลอยเรือไปตามทางเห็นน้อยปูปลาแหวกว่ายเวียนวนลอยเรือไปตามหลาย ลอยเรือไปกันหลายคนเห็นคนหกคนจับกลุ่มคุยกันคุยกันคุยกันหกคนหกคนหกคนคุยกันคุยกันคุยกันหกคนหกคนหกคนนั่งลงนั่งลงนั่งลงหกคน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 ใครเกินใครเกินหกคนหกคนหกคนใครเกินใครเกินใครเกินหกคนสองสี่
เป็นไงเป็นไงรอบนี้ผู้โชคดี
ตรงนี้ประธานโทษคุณพ่อเต็มใจออกมาหรือไงพาคุณพ่อมาครับ ต่อไปนี้
ทำไม
จะเป็นการดวลระหว่างผู้ปกครองกับลูกนะครับ
เพราะว่าเมื่อกี้ลูกสามารถเต้นเพลงรำวงได้ ทีนี้จะมาดูคุณพ่อว่าแดนเป็นหรือเปล่า
คุณพ่อฮิปฮอปรู้จักไหมครับฮิปฮอปหรือคุณพ่อรู้จักฮอปยังไงครับ ฮิปฮอปนะครับสตริงนะครับแต่กติกาก็มีเช่นเดิมว่า ถ้าภารกิจที่คุณพ่อ
เร็วไปเร็ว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 
โอ้โหนี่นะคุณลูก
เร็วเร็วเร็วโอ้โห เป็นไง ดูท่าทาง เยี่ยม เยี่ยมแล้ว
โอ้ยโอ้ย
คุณพ่อไปหาอะไร เรียนเขาดิ
เป็นไงเป็นไง
เร็ว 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 ผู้ปกครอง ผู้ปกครองอย่าช้า อย่าช้า ชิดๆ กันหน่อยครับ ชิดๆ กันหน่อยลูก เอาเร็ว เร็ว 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 ฉันว่าผู้ปกครองต้องแพ้แน่นอน ดูลีลา ดูลีลา รู้สึกว่าผู้ปกครองจะสาวละ จะสาวละ อย่าสาว ไอ้หนูระวังนิ้วทิ่มตาคุณแม่นะ เดี๋ยวเปลี่ยนคน เปลี่ยนคนแล้ว สองครั้ง หนึ่ง สอง สามครั้ง หนึ่ง สอง สาม มันก็อย่างที่แกว่า
ยกไม่ทัน เอาหิ้วไว้ก่อน
โอ้โห อันนี้ขนาดสิ แต่ผู้ปกครองเนี่ยมันน่าเป็นห่วง แต่เด็กนี่ไม่เป็นไร เด็กนี่เก่ง
ทำไม
เด็กนี่ได้หมดแหละ
จริงหรือเปล่า
เด็กนี่เอาสักห้าเลยไหม
ห้าจะไปยากอะไร
ยังไง
อะไร
เอาห้าเลยได้ไหม
สี่ ห้า
โอ้โห
หกใช่ไหม
หก หก หก
หกครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
ฟุตบอลก็ชูมือเพื่อนขึ้นมาด้วยบอก ฟุตบอล ฟุตบอล อ่ะ หนึ่ง สอง สาม โอ้ย ไม่พร้อมเพรียงกันเลย
พร้อม เริ่ม
ช่วยกัน น้องอีคิวซังครับ
อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ตระกอง รักเจ้าจึงปลูก รักลูกแม่ยอมห่วงใย ไม่อยากจากไป ไกล แม้เพียงครึ่งวัน ให้กายเราใกล้กันให้ดวงตาใกล้ตา ให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อิ่มอกอิ่มใจ อิ่มเลิกลูกหลับนอน น้ำนมจากอก อาหารของความอาทรแม่พร่ำเตือนพร่ำสอน สอนสั่ง ให้เจ้าเป็น เด็กดีให้เจ้ามี พลังให้เจ้าเป็น ความหวังของแม่ต่อไป ใช่เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกรำร้องเพราะต้องการไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน ให้กายเราใกล้กันให้ดวงตาใกล้ตา ให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน ให้เจ้าเป็น เด็กดีให้เจ้ามี พลังให้เจ้าเป็น ความหวังของแม่ต่อไป ใช่เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกรำร้องเพราะต้องการไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน